การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ในวันนี้นะครับได้นำข้อสังเกตของท่าน
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ มาประกอบพิจารณา อัตราค่าจ้างขั้นต่ำในปี 67 แล้วนะครับซึ่ง มติที่ประชุมเห็นชอบให้ ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในปี 67 ตาม มติคณะกรรมการเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะครับเนื่องจากสูตร การคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำที่คณะกรรมการค่าจ้าง ที่ใช้ในการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสูตรที่ คณะกรรมการค่าจ้างมีมติเห็นชอบ ตามที่อนุกรรมการจังหวัดทุกจังหวัดได้ใช้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำแล้วนะครับ จึงเห็นควรให้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำด้วยความเหมาะสมและความเป็นจริงนะครับ เป็นการพิจารณาอยู่บนพื้นฐานของความ เสมอภาคเป็นธรรมและเชื่อถือนะครับซึ่งที่ประชุมเนี่ยนะครับได้ เสนอให้คณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำนะครับ ดำเนินการพิจารณาปรับสูตรในการ กำหนดอัตราค่าจ้างนะครับ เป็นการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำโดยเร็วที่สุดนะครับเมื่อสภาพเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือ เราจะดำเนินการนะครับ ตั้งอนุพิจารณาปรับสูตรใหม่ นะครับ ให้เร็วที่สุดโดยวันที่ 17 มกราคม 67 เนี่ยนะครับจะมีการเสนอรายชื่ออนุกรรมการพิจารณาปรับสูตร อัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่นะครับเมื่อ
ค่ะ
กำหนดหลักเกณฑ์หรือสูตรใหม่แล้วนะครับก็จะให้ดำเนินการ อนุจังหวัดพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างนะครับ ตามสูตรนี้มาเพื่อเสนอ อนุชุดใหญ่นะครับเพื่อจะดำเนินการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้แรงงานทั่วไปนะครับแรงงานแรกเข้าสามารถ มีค่าจ้างขั้นต่ำที่สามารถดำรงชีพอยู่ได้ตาม มาตรฐานการครองชีพสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันนะครับ รวมทั้งความเหมาะสมกับความสามารถของธุรกิจในข้อเท็จจริงด้วยนะครับโดยพิจารณาจาก
อืม
ความเสมอภาคของพื้นฐานและรับฟังความคิดเห็นทุกฝ่ายนะครับทางนายจ้างลูกจ้างโดยเฉพาะถ้ามีการเรียกร้องของ ลูกจ้างนะครับในการขอปรับค่าจ้างนะครับรวมทั้ง เราตรวจสอบว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเกิด นายจ้างมีความพร้อมที่จะสามารถรับการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำได้ก็จะดำเนินการโดยเร็วในการปรับค่าจ้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้
ค่ะ
ทั้งนายจ้างลูกจ้างสามารถประกอบ ธุรกิจและดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขครับพูดถึงนะครับ
ค่ะก็คือเอาว่า มติที่ปรับ2ถึง16บาทของวันที่8ธันวาคมเนี่ยตอนนี้ เรายังคงมตินั้นไว้ยกเว้นแต่ว่าถ้าจะมีการประชุมใหม่วันที่17มกราคมที่จะเป็นการปรับสูตรได้สูตรใหม่คำนวณออกมาใหม่อย่างไรเดี๋ยวค่อยมาปรับกันอีกทีในปีหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เราใช้สูตรนี้ไปก่อนนะครับ สูตรเดิมตามสูตรที่8นะครับ
อาสูตรเดิมไปก่อน ค่ะ
แต่ด้วยความ เร่งด่วนที่เราจะต้องปรับ สูตรใหม่นะครับและรวมทั้ง เราต้องดูสภาพของ อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะเวลาไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องปรับค่าจ้างขั้นต่ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้
อ๋อ
เหมาะสมและความกับตรงกับความต้องการทั้งนายจ้างลูกจ้างด้วยนะครับเพียงแต่บอร์ดคณะกรรมการชุดค่าจ้างชุดนี้มองว่าในเมื่อมีมติไปแล้วนะครับก็
ค่ะ
ยังไม่มีการคำนวณ สูตรใหม่มาเพราะสูตรนี่ก็ต้องไปหาค่า ในการหาหลักทางวิชาการอีกครั้งต้องใช้เวลาเพราะเราจะปรับเลยตอนวันนี้ จะไม่ได้ไม่ทันนะฮะก็เสนอให้ไปดำเนินการปรับการคำนวณสูตรค่าจ้างใหม่นะครับต้องมีคณะทำงานต้องมีนักวิชาการมาพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับและยึดความถูกต้องทางวิชาการเพื่อจะดำเนินการปรับค่าจ้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับภายในปีหน้า
ค่ะ